เอ้ยเหี้ยระเบิด กูเล่นด้วยดิ เฮ้ยชึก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  เกมเหี้ยเลย เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะครับ MasTerGolf ในเกม WarFace Thailand นะครับโอเค กว่าจะแบบเข้าเกมไม่ได้นะครับก็มีปัญหานิดหน่อยนะโอเค ก็อยู่ในหน้าการเลือกไอ การเลือกหัวนะฮะไม่ได้การเลือกตัวเลยไม่การเลือกที่ทั้งนั้นเลือกหัวครับ ว่ามึงจะเอาอะไรดำไข่ดาวครับ <laughs> เอ่อผมก็เล็งตัวนี้ไว้ฮะแม่ง ผมแม่งได้ใจสัตว์ กูดูที่ผมอย่างเดียวเลยเนี่ยจริงๆ มา อือหือ อ้าว ไปแล้วอ้าติด ไปแล้วไอ้เหี้ย ใครไม่รู้ เร็ว เสียงเสียงดีเลยครับ เร็วอยากเล่นแล้วมีอะไร ชักช้าไอ้เหี้ย ลงไปไอ้เหี้ย อ้าอุ้ยเหี้ยเจ็บ แอบครับแอบย่อด้วย สวัสดีไหนอะอ๋อเหี้ยอยู่นู่น อยากยิงคนแล้ว กด C อ๋อเปลี่ยนงี้เหรอเอ้ย C อยู่นี่เหี้ย เย็ด ลำกล้องกด C ครั้งโอเค อุ้ย ยิงแล้วเมื่อกี้ เฉียดหัวอย่างเดียว เยี่ยม โอ้รีโหลดอยู่เหี้ย headshot อ๋อมีเด้อ มันก็ขอหน่อย เอ้ายิงหัวนิดเดียวตายเลยเหรอ กดสี่เพื่อปาระเบิด Fire in the hole ปาอีกแล้วกัน ไปเร็ว อะไรให้กูทำอะไรบอกว่าเอ้ยอะไร อ๋อเปลี่ยนโอ้เปลี่ยนง่ายเลยเหรอ อะไรอะไรข้างหลังกู นี่ไงสัตว์ sniper กูเก่งมากเลย นี่ไง นี่อย่าดูถูกกูครับ เอ้าเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัวทีละตัว เอ้ยไม่ใช่ละไอสัตว์กูเริ่มไขหน้าแล้ว มึงใจเย็นดิอืมมึงใจเย็นไอสัตว์ อยู่ไหนวะนี่มึงใจเย็นครับมึงใจเย็นครับ เอ้ายิงดักหน้าเกินครับโทษโทษโทษ นี่ใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ยอะไร pick up เลยเฮ้ย Stinger ยิงแม่งเลย แค่นี้เหรอ Great job soldier Great job ยิงแม่ง ถ้าผมยิงฮออ๋อไม่เป็นไร ยิงด้วยในทหารฝึกเล่นพื้นฐาน สำเร็จแล้ว หน้าเราแม่งให้เลยครับ ด่านอะไรวะ Hot Walk เดินร้อนเลยสัส มึงร้อนแล้วมึงจะเดินทำไม กำจัดคนใน Blackwood ใน Hot Sun จะกำจัดศัตรูโดยการใช้ระเบิดมือแล้วก็กำจัดศัตรูโดยการเก็บเสียงโอเคไป ยังไงเล่นไง มันไปไหนกันนะ เดี๋ยว กูเอออยู่สัตว์ ไปทางไหนกันวะ เอ้าไอ้เหี้ยงง เดี๋ยว <laughs> มึงไม่รอกูเลยอ๋อมี stamina ด้วยครับไม่น่าทำไมผมเหนื่อย อึช เร็ว กูจะไม่ได้คิวกับเขาเอา โอ้มึงเก็บเรียบเลยอะทำไมวะ ไปเร็ว เฮ้ยสไลด์ได้เหรออ๋อกด อือหือกูขึ้นมาอัดอย่างนี้เลยนะเว้ย อ้าคุณคิวไม่ได้สักตัว ทำไมเหมือนรู้สึกใครยิงกูวะ รู้สึกแจ๊ะแจ๊ะยังไงก็ไม่รู้ กดช่วยยังไงอะ หรือมึงตายไปแล้ว เยสกูฆ่าแล้วฆ่าแล้วฆ่าตัวหนึ่งไอ้เหี้ย ดีใจสัตว์ ไหนวะ อ๋อเหี้ยนี่แม่งหน่วยสไนสัตว์ อืมสไนแม่งดีอย่างงี้นี่เอง ผมไม่ถนัดปืนกลสุดๆครับเพราะ แบบสเปรย์ไม่ค่อยเป็น แล้วก็อ่า แบบกดเมาส์ไม่ค่อยเป็นนะ ยิงเหี้ยเนี่ย เร็ว เร็วเปิดเปิดยิงแม่งเลย <laughs> ยิงแม่ง สังหารสองครับหือคนดีใจไหม มาแล้วเต็มเลยสังหารสาม หมดยังเคลียร์ go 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 ยิง ยิงเพื่อนไม่ให้หมดเฮ้ยมีโล่ด้วยเอาอะไรอะ เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยมีโล่ด้วยสัตว์ อ้าวเฮีย go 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 นะกระสุนให้ตัวเองไม่ได้ เชอะ ไม่แคร์อู้ อ้าวเอาดิเล่นเหรอสัตว์ ชาติชาติชาติอ้าวตายดิเฮีย มันกูโดนล้านหมดเลยวะ เอ้ยเฮีย ยิงหายเนี่ย มึงกากจังวะ อ่าใส่กระสุนตัวเองก่อนเยี่ยมฮะ โอเค ปืนพกก็ได้วะ <laughs> กูแตก เหมือนเหมือนกูยิงขาเพื่อนแล้วมันทะลุไปโดนหัว อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ้าวทางนู้นก็มีโอ้โอ้เจ็บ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  มึงยิงอะไรกันเนี่ย มึงมาปั๊มตรงนี้เลยเหรอ อ่ะกูปั๊มด้วยคนไอ้สัตว์ เอ้าไม่ต้องทำเหี้ยแล้ว อะไร ไปไหนกันนะอ๋อนี่มันรอนี่อยู่ฮะ เหนียวดิผมยากอะไม่รู้นะเปลี่ยนชีพด้วย เนี่ยเปลี่ยนทนาย เอ้าเหี้ยเดินทะลุไม่ได้ เดี๋ยวรอกูด้วย ฮะยิงอะไร ผมยิงเล่นไอ้เหี้ย เอากูยิงด้วย ให้แม่งพังๆไปเลยสัตว์เร็วดิเหี้ย ช้าไอ้สัตว์ เปิดใช้งานเปิดดิเปิด เออไอ้ อุ้ยเต็มเลยทองเต็มเลย เร็วเคลียร์เคลียร์ go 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 มันเกมที่เหนื่อยที่ผายเลยอ้าว แม่งเดินผ่านหน้ากูไปเฉยเลยสัตว์เร็ว อ้าว อยู่ไหนอะหอมาแล้วนี่เออยิงแม่งเลย หอเราเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยใครแฟด ไอ้บ้า มองไม่เห็นเลย go ไปเร็วไปเออ ยิงกับเหี้ยเลย เย้ Hurry up soldier hurry up hurry up เข้าดิเหี้ย ลุ้นชิบหาย โอ้ยเหี้ยระเบิด กูเล่นด้วยดิ เฮ้ยชึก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  เกมเหี้ยเลย เฮ้ย เย็ด ทำไมกูอยู่ริมสุดเลยวะ ทำไมกูฆ่าไปเก้า โคตรกาก โอเคครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับเกม Warface Thailand ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย เย่ เออเออ เจ๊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 